เปรี้ยวไหมลูก เปรี้ยวเปรี้ยวกินส้ม โอ้โห
ดู
กินไปด้วยทำหน้าเปรี้ยวไปด้วย
ดูอยู่ดูอยู่หนูปิ้นไหมน้อง
มันเปรี้ยวใช่ไหม มันเปรี้ยวใช่ไหมลูก มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวใช่ไหม คืออะไรมันเปรี้ยวลูก ดูดไปกินส้มกันอยู่นะคะ กินส้ม นี่กินส้ม ดูดส้ม อร่อยไหมลูก <laughs> อร่อยไหมครับ
อ่ะกินกินกิน
อ่ะมัมมัม
เออ
อย่างงับนิ้วมามีสิลูก <laughs> ยำยำ <laughs> คืออะไรลูก อยากกัดแก้มดิแลน มีแต่คนอยากกัดแก้มดิแลนยำยำโอ้มันเปรี้ยวใช่ไหม ส้มมันเปรี้ยวใช่ไหมลูก ยังไง ทำหน้าเปรี้ยวใส่ อันไหนเปลี่ยนชิ้นใหม่อ่ะเปลี่ยนชิ้นใหม่ ดีแลนกินชิ้นใหม่แล้วชิ้นเก่าจะหมดแล้ว อร่อยไหมครับดีแลนทุกคนถาม อร่อยไหมลูก จะกินแล้วจะกินแล้วอ่ะลูก
เอาโอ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 
มาละ ทำเลยด้วย มันเปรี้ยว ยำ มันเปรี้ยวใช่ไหมลูก เปรี้ยวอ่ะลูก อร่อยไหมครับ Tangerine oranges for you.
ใส่ปากน้อง
Oh.
ใส่ปากใส่ปาก
โอ้
โอ้โอ้ ออกเราจะออกแล้วไม่อยู่แล้ว มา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 
เอาอีกไหมลูก
เอาออกก่อนอึดอัดเขา เขาอึดอัดเขาดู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 เขา โมโหร้าย
อะไรอึดอัดจะออกจากเก้าอี้
ไม่นั่งหรอก
โอเค
มันอึดอัดเขา
ซื้อตะข่ายที่ไหนล่ะคะอันนี้ก็
มานั่งกินนี่ ให้แม่ป้อน
ซื้อที่ไหนมีคนเอามาให้เนาะ มีคนเอามาให้แต่เดี๋ยวว่าตามร้านปกติก็มีร้านแบบขายของเด็ก
มันเป็นชุด เข้ามาให้กับไอ้ที่ไอ้นี่ไงไอ้ที่ตัวกัดเย็นๆ
อ๋อเอาไม่เอาแล้วใช่ไหมเอาไหมลูกเอาไหม ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เวลากินเขาเลย
ไม่ใช่เวลากินหนูแล้ว ไม่ใช่เวลากินหนูแล้ว เฮ้ยมามีเช็ดมือสิลูก
เอาไปเอาก่อน
ไม่เอาไม่เอา
เอาบัว เขากินบ่ายประมาณบ่ายสาม
นี่มาเล่นในนี้
บ่ายสามบ่ายสี่เขาจะกิน
มาเล่นนี้ไหมลูก มาเล่นนี้ไหมลูกมานี่นะ
อ่ะไป
มาแล้วนี่ ของเล่นของคุณดิแลนเจ้ายักษ์ ไหนดูสิ ไหนดูสิโอ้โห
ให้เล่นก่อนอารมณ์จะได้ดีๆแสดงว่านอนไม่เต็มที่
ของเล่นใหม่ใช่ไหมลูก ฮะ มองแต่ถุงขนมจะกินขนม
ใช่
จะกินขนมเหรอ
หนูอะไรเอาให้น้องกินแต่
จะกินขนมเหรอ
เป็นนิสัย
จะกินของผู้ใหญ่แล้วเหรอลูก ฮะ ฮะ คุณดีแลนเจ้าเด็กยักษ์ ขย่มเข้าไปลูก หมดแรงเหรอครับ จ๊ะเอ๋
อะไรวะ
จ๊ะเอ
อะไร
๋
วะ มันแอบมันแอบ
ทำหน้า แอบอะแอบอะแอบอะ
แอบ
แอบอะลูก
แอบ
อุ้ยจ๊ะเอ๋
แอบใครวะ
จ๊ะเอ๋
แอบใครวะ
จ๊ะเอ๋
แอบใครวะ
จ๊ะเอ๋
ดูทำตา
ทำตาทำตา ฮะทำอะไร ฮะ อะยังไงลูก ทำหน้าจะเอา
เอาขนม
จะเอา
ไม่มีใครให้กินขนม
ไม่ให้กิน
ดีแลนอยากกินขนม ดูทำหน้าทำตาดึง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 ดุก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 
ถึงไหมอะลูก ถึงไหมถึงไหม ดึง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  ถึงไหมครับ อ่ะจะเอาให้ได้ จะเอาให้ได้เลย
จะใส่ปากอีกแล้ว เดี๋ยวรู้ว่าเขาจะเอาถึง
เอาถึงไหมลูก
ปล่อยแล้ว
ถึงไหมครับ
เอาถึง เดี๋ยวอันนี้แค่กินดีว่า
ไหน ไหนอะไร นี่คืออะไร เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ขยมค่ะ ไม่เคยเห็นร้องเลยเลี้ยงง่ายจังเจ้าเด็กยักษ์ โอ้ยก็มีร้องเหมือนกันนะคะเวลาหิวงองแงเบื่อ ง่วงนอน ร้องให้เอาเรื่องเลยใช่ไหมลูก เดี๋ยววันที่9จะมีไปฉีดยาใช่ไหมลูก ร้องไหมฉีดยาแล้วร้องไห้ไหมลูก โอเคตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงสิบ นาที คุณมัมจะไปออกกำลังกายแล้วนะคะลูก โอเคเปล่ามามีไปได้ไหมทำไมต้องมองมามีแบบนั้นอะฮะ เฮ้ยใครเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอเคบ๊ายบายทุกคน บาย